ช่างอรัญคะพร้อมแล้วค่ะมาเลยค่ะ
อืม
หวยก็ออกไปแล้วถูอะไรนักหนาคะ
อืม อืม เฮ้ยเหนื่อย <laughs> หอบ
ถอดชุดก่อนเนาะมันร้อน สามเล่มนี้ใช่ไหมคะ
มา
วันนี้ไม่เสร็จราคาไว้เลยเหรอคะ
คลอดแล้วมันคลอดแล้ว
ใช่แล้วไม่เสร็จราคาไว้เลยเหรอวันเนี้ย
เออ
เอามาตั้งไว้เฉยๆไม่เสร็จราคาไว้เหรอคะ
ขายสิ
ก็ทำไมไม่เสร็จราคาไว้เลยล่ะจ๊ะ
เอ่อ
ปกติเห็นเขียนราคาไว้เลยน่ะ
ให้เดากันก่อนไง
อ๋อ
<laughs> เอาไหน
มีลุ้นด้วยเหรอเอาเล่มใหญ่ก่อนก็ได้
เอาไหนก่อน ใหญ่ก่อนนะครับ
หรือว่าจะเอาเออเอาเล่มเล็กก่อนดีไหม
เอาใหญ่แล้วหยิบแล้ว
เพราะว่าสวยดีนะเล่มเล็กนั่นน่ะเอาเอาเอาเล่มใหญ่ไว้ทีหลัง
อ๋ออย่างนี้ลัง
จ้ะเอาเล่มเล็กนี่ก่อน
เอาเล็กก่อน
เปิดราคาฮือฮาหัวใจกัน
เอา
มันเกรดพรีเมียมอ่ะ
เปิดให้ เปิดให้หัวใจนิดเต้นนิดหน่อย
ใช่
ให้คู่เลยไหมเสนอทีละคู่เลย
แพ็ค อาทิตย์ละดิฉันถ่ายแล้วคู่อ่ะ
เพราะว่า เพราะว่ามันเหมือนกันเป๊ะ
มันเป็นทวินใช่ไหม
มันเหมือนกันเป๊ะ
มันเป็นคู่แฝดเหรอ
อ่ามันเป็นคู่แฝดครับงานแฝดนะครับเล่มคู่นี้
อ่ามันเป็นทวินอ่ะนะ
ที่หายไปไม่ได้หายไปไหนครับทำคู่นี้แหละ
อ่า อ่า
<laughs> อ่า
มีซองหนังด้วยนะ
ครับ
เก๋ไก๋เลยนะ มาเหล็กอะไรจ๊ะ
เป็นเหล็ก เคสามห้าสาม นะครับ เค สามห้าสาม steel นะครับผม แข็งอึดทน
อะไร
<laughs> แหม พูดไปอย่างนั้นเลย
คืออะไรเหรอ
แข็งมีดมันอะแข็ง
อ๋ออ่าแล้วอะไรอะไรอืด
กรอบ นุ่ม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับอืดนะ
<laughs> เอาละไปนอกเรื่อง
เดี๋ยวนะช่วงเวลานี้ไว้ใจไม่ได้นะ
เออ เอาใบใบมีดยาว สี่จุดห้า นิ้วนะครับใบกว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วนะครับผม ด้าม ด้ามยาวอยู่ที่ห้านิ้วนะครับสันอยู่ที่ห้ามิลไล่เรียวปลายนะครับสันอยู่ที่ห้ามิลนะครับไล่เรียวปลายนะครับผม
กระโดดลิ้นออกรอเรือดีๆสิ
ปลา เฮ้ยไม่เป็นตลกไปได้ เป็นด้าม full tang นะครับ ตัวนี้ชุดนี้เป็นด้าม full tang นะครับ
ฟูแทงนี่คือด้ามประกบเนาะ
นะครับผมด้ามกบนะครับผม
ค่ะ
มีการลดน้ำหนักนะฮะมีการลดน้ำหนักที่ด้ามให้ด้วยนะครับมีการโหลดโหลดโหลดเตี้ยเลยโหลดต่ำเลยล่ะ
โหลดให้แล้วเหรอ อ่า เพราะว่า เออทำไมต้องลดน้ำหนักด้าม ขอถามหน่อย
ก็เวลาจับน้ำหนักมันจะได้ balance ถ้าว่าไม่ลดน้ำหนัก ก็น้ำหนักมันจะไปลงที่ด้ามเยอะเกิน เวลาฟันเล็กๆน้อยๆมันฟันมันไม่มีน้ำหนักฟัน อ่า
อ๋อ เนี่ย ตัวช่วย ตัวช่วยวิธีช่วย
อ่า ครับ
ค่ะ เข้าใจละ
ครับผม
ซอง
พร้อมซองนะครับ เป็นซองหนังนะครับผม
จ้ะ
อันนี้เป็นซองหนังพก
เออ อารัมภบทมาตั้งนานราคาค่ะ
อ่า ราคา
ค่ะ ที่ลดแล้วนะคะ
<laughs> หนึ่งหมื่น
ค่ะ
ห้าพันห้าร้อยครับ
อ่า
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับ
นี่ราคาพิเศษแล้วนะคะ
ครับผม เพราะว่างานชุดนี้เนี่ย
เขาคัด
เป็นงานคัดเกรดจากเขาเขานี่เป็นกาวเขาคัดเกรดนะครับ
หนึ่งละนะคะ สอง
แล้วก็
เป็นด้ามฟูแทง
ด้าม full tang
ค่ะ
นะฮะเป็นด้าม full tang
ก็เหมือนว่า
การคอนี้เป็นสแตนเลสนะครับ
อ่า
เป็น stainless steel นะครับ
เอาไปเถอะเนาะ มันไม่เป็น มันไม่มีสนิมเนาะ
ครับ นะครับ ลองคมไหม
ลองสิต้องลอง
เอ๊ะอย่าเพิ่งก่อนลูกลูกลูกค้าโทรมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขายก่อนแป๊บนึง <laughs> อ่า นี่นะครับเรื่องคม
เดี๋ยวโทรกลับไปค่ะ
เรื่องคมหายห่วงนะครับผมนี่ครับ นี่ เรื่องคมหายห่วง เอาไว้แล่ป่าซอย เฉือนเข้าป่าพกติดตัว ตัด
ไปรับโทรศัพท์ก่อนไหมเดี๋ยวฉัน
ตัดอะไรเล็กๆน้อยๆอ่า
stop ให้เอาไหม พร้อมอีกรอบนะ นี่กลับมาท่าเดิม
<laughs> สรุปแล้ว
<laughs> เออ
รับ รับเล่มนี้ใช่ไหมครับ
ฮะ ไม่ได้พูด
อ๋อเออไม่ใช่ <laughs> เอาลูกค้าโทรมานะครับผมก็ไม่เป็นไรพักพักพักไปรับไปรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับ
สั่งเล่มอื่น ค่ะสั่งทำเล่มอื่น
ก็ ยังไงต่อโอเคก็คือจบเล่มนี้หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะครับรวมส่งพร้อมซองนะครับ
รวมส่งค่ะ ค่ะ ไม่แพงเลยนะคะ มันเพราะว่าเป็นมีดเหล็กมันแพงที่เหล็ก
เป็นงานงานพรีเมียมนะครับตัวนี้เป็นงานพรีเมียมนะครับ
เอองานพรีเมียม เออ ราคา ราคาอยู่ที่เขาและเหล็กนะคะ อันนี้นะคะ
ครับผม
แล้วก็ซองหนังด้วยเนาะ
แล้วก็
ช่างรันเนาะ
เท่ากัน
จ้ะ
เล่มนี้เท่ากันนะครับ
เล่มที่สองนะคะ
เล่มที่สองขนาดใบกว้างความยาวด้ามทุกอย่าง
ค่ะ ก็เป็นคู่กันไงดิฉันบอกว่า
เป็นทำทำแพ็คคู่นะครับทำแพ็คคู่
ใช่ ถ้าท่านไหนได้ไป ถ้าท่านไหนเป็น อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอางี้
ถ้าท่านไหนเป็นเจ้าของสองเล่มท่านเดียวกัน เดี๋ยวเราลดให้
ถ้าเอาสองเล่มผมลดให้อีก
อ่า ลดให้อีกนะคะ
เอาลด
ลดได้นิดหน่อย
ลด
ลดได้นิดหน่อย
ไม่น้อยแล้วผมให้เยอะเลยล่ะ ผมให้เป็นพันเลยละ <laughs> ผมให้เป็นพันเลยแหละ
<laughs> ลดให้ได้นิดหน่อยอ่า
นะครับผมสองเล่ม
ค่ะ
เล่มละหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะครับ
ห้าร้อยบาทค่ะ
ถ้าสองรับสองเล่มผมลดให้เลยนะครับผม
เดี๋ยวลดให้นะคะอ่า เล่มสุดท้ายค่ะ
ส่วนเล่ม
เล่มที่สาม
ที่สามนี่เล่มนี้ เป็นไบลิ่งนะครับผมเป็นตลับลูกปืน
ค่ะ
เล่มนี้จะยาวนะครับสำหรับบุกป่าฝ่าดงนี่
อ่าฮะ
ใบยาวสิบสี่นิ้วนะครับ
อ๋อ ก็ดิฉันถอยออกมาเลยเนี่ยเต็มจอเลยเนี่ย
อ่า ใบยาวสิบสี่นิ้วใบกว้าง สองจุดสอง นะครับใบกว้างสุดที่สารไอที่ปลายนะครับผม สันจะหนาอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิลไล่เรียวปลายนะครับนี่ครับ ห้าจุดห้า มิลไล่เรียวปลายนะครับผม ด้ามจะอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับด้ามจะอยู่ที่เจ็ดนิ้ว
อ่าสวยเหล็กอะไรนะคะ
เบลลิ่ง
แต่ลูกปืน
ตลับลูกปืนแหมครับ เอ่อส่วน
ราคาค่ะ
ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาท
อ่าค่ะ
นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งแล้ว
อันนี้ขายตามราคาความยาวของมีดเหรอคะ ความคมก็หายห่วงนะคะ
เออเรื่องคมเหรอเดี๋ยวเขาจะบอกคิดว่า
เออ งานหนักได้ฟันไปเถอะเนาะ
ฟันไปเลยครับจัดหนัก
เบิกทางอะไรอย่างเงี้ยเนาะช่างรันเนาะ
จัดหนักจัดเต็มได้เลยเดี๋ยวก็จะหาว่าไม่คม
ค่ะ
เดี๋ยวจะเลี้ยวให้ดูนะครับ เลี้ยวเข้าใจไหม อ้าว
ยูยูเทิร์นได้ไหม
เออเออเลี้ยวเลี้ยวได้เลี้ยวได้เลี้ยวได้นะครับนี่ครับ
ยูเทิร์นไม่ไหวใช่ไหม อ่าดูนะคะอ่า
นี่ครับ
อ๋อ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเขาเลี้ยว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 ให้ดู
แต่ยูเทิร์นไม่ไหวเนาะเดี๋ยวจะเข้านิ้วเนาะ
อ่า ยูยูเทิร์นไม่ได้
<laughs>
<laughs> นี่ครับนี่ครับเบาๆนี่นะครับนี่
เออ เออหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอะไรนะคะ
หวานเจี๊ยบเลย
ไม่ต้องใช้น้ำตาลเลยเหรอไม่ต้องพึ่งเลยเหรอ
ไม่ต้องใส่น้ำปลากับไอ้มะนาวนิดหน่อยกินได้เลย
อ๋อโอเค
ครับ <laughs> อ๋อลืมไปแล้วครับเล่มนี้จะไม่มีไม่มีฝักนะครับ
ค่ะเพราะอะไรถึงทำฝักไม่ได้
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ไม่ก็คือทำได้แต่ฝักจะใหญ่มากแล้วก็ราคาฝักก็
สั่งได้เนาะ
ไม่ไหวมันสูงมันจะทำให้มันราคามันสูงขึ้นไปอีก
ไม่ สั่งได้
สั่งได้
ทำได้ ก็ราคาก็คุยกันหลังไมค์กันแล้วกันเรื่องฝักนะคะ
อ่าเรื่องฝักก็คุยกันอีกทีนึง
แล้วถ้าถ้ามันฝักมันใหญ่เทอะทะก็อย่าบ่นกันแล้วกันเพราะว่ามันแอ่นใช่ไหมข้างหลัง
แอนหนึ่งมันแอนสองความยาว
อืม จ้ะโอเคเรียบร้อยค่ะ
เนาะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับผม
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนใช่ไหมคะ
ครับผมสำหรับ อี พี นี้
รีบปิดการขายเถอะ
ปิด <laughs> รีบปิดเลย
เออแล้วจะเดี๋ยวรีบไปคุย
โอเคครับเดี๋ยวรีบไปคุยกับลูกค้าท่านท่านท่านเมื่อกี้อ๋อ
อย่างอื่นต่อ ท่านรอท่านรอค่ะ
สำหรับ อี พี นี้ก็กราบสวัสดีครับ